การศัลยกรรมครั้งแรกเลยค่ะ คิดว่าครั้งแรกแล้วก็ได้มาแบบนี้ไม่มีปัญหาอะไรถือว่าเกินความคาดหมายค่ะ ประทับใจค่ะ วันนี้มาอัปเดตจมูกค่ะ จมูกครบ 3 เดือนแล้วค่ะ Customize S-curve ค่ะ ใช้เนื้อเยื่อก้นกบรองปลายด้วยค่ะ ปัญหาของหนูก็คือมีฮัมสูงค่ะ แล้วก็ตรงปลายงุ้มแล้วก็หน้าไม่มีมิติค่ะ เป็นแบนตรงเนี้ยค่ะ ตอนแรกไม่คิดว่าจะได้ทรงแบบตามเล็บเลย ยื่นเล็บให้คุณหมอตอนแรกก็ยังคิดว่า เอ้ยจมูกเรามันจะทำได้แบบนั้นจริงๆไหมอะไรเงี้ย มีคนชมบอกว่าแบบเข้ากับหน้าเลย หน้าดูหวานละมุนอะไรเงี้ยค่ะทางคลินิกดูแลตลอดตั้งแต่หลังจากทำจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ดีใจนะคะที่เลือกไม่ผิดที่มาที่คลินิกนี้ค่ะ ก็ลองเปิดใจค่ะ จริงๆ ไม่น่ากลัวค่ะเสริมความมั่นใจให้ตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะทำศัลยกรรมบนใบหน้าที่นี่ก็คือมีหมดค่ะ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามนะคะ ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ ของเมโทรคลินิกประตูน้ำนะคะ เลือกไม่ผิดจริงๆค่ะ ที่มาทำจมูกที่นี่ค่ะ